สวัสดีครับ วันนี้เจพาโนรามาเราจะพาทุกท่านไปไขปริศนากับสารพัดทฤษฎีไขปริศนา เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายลึกลับ กลายเป็นปริศนาทางการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสำหรับการสูญหายของเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ และต่อไปนี้คือทฤษฎีบางส่วนถูกหยิบขึ้นมาวิเคราะห์เพื่อไขปริศนา ปริศนาเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ ที่หายไปเมื่อ ห้า ปีก่อน จนถึงขณะนี้ยังดำมืด แม้ว่าตลอดระยะเวลา หลังจากเครื่องบินซึ่งหายไปพร้อมกับผู้โดยสาร และลูกเรือรวม สองร้อยสามสิบเก้า ชีวิต ขณะบินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ มุ่งหน้าไปยังกรุงปักกิ่งของประเทศจีน เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติการปูพรมค้นหาอาณาเขตที่กำหนด หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร ในมหาสมุทรอินเดีย แต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าจะเจอเครื่องบิน ทำให้ภารกิจค้นหาถูกระงับลงชั่วคราวในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึงการค้นหาครั้งที่สอง เมื่อปีที่ผ่านมา โดยบริษัทที่ชื่อว่า Ocean Infinity ที่ปฏิบัติการค้นหาในพื้นที่มหาสมุทรอินเดียตอนใต้กว่า เก้าสิบ วัน ก็คว้าน้ำเหลว จนต้องยุติภารกิจเช่นกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรี มหาเท โมฮัมหมัด ของมาเลเซียเปิดเผยว่า รัฐบาลมาเลเซียจะพิจารณาเรื่องการค้นหาเครื่องบินโดยสารเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ที่หายสาบสูญไปอีกครั้ง ภายใต้เงื่อนไขว่า จะต้องมีข้อเสนอหรือแผนปฏิบัติที่มีความเป็นไปได้ และมองเห็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรม เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ กลายเป็นหนึ่งในปริศนาทางการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นบนเที่ยวบินนั้นกันแน่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจึงมีทฤษฎีคาดการณ์ความเป็นไปได้ต่างๆออกมามากมาย และนี่คือทฤษฎีบางส่วนถูกหยิบขึ้นมาวิเคราะห์ เพื่อไขปริศนาการหายไปของ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ทฤษฎีแรก ถูกสหรัฐยิงตก ปีเตอร์ แม็กมาฮอน วิศวกรเครื่องกล ชาวออสเตรเลีย วัย หกสิบสี่ ปี อ้างว่าเขาพบซากเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งเชื่อว่าเป็นเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อยู่ใต้ผิวน้ำทะเลบริเวณเกาะราว ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆของมอริเชียส ประเทศเกาะนอกชายฝั่งแอฟริกา ในมหาสมุทรอินเดียตะวันออกเฉียงใต้ หลังอาศัยเครื่องมือค้นหา Google Earth โดยพบว่าสภาพซากเครื่องบินเต็มไปด้วยร่องรอยรูกระสุน นอกจากนั้นยังมีชาวอเมริกัน สี่ คนถูกส่งไปกับทีมค้นหาซากเครื่องบิน เพื่อต้องการให้แน่ใจว่าความลับและตำแหน่งที่เครื่องตกจะไม่เล็ดลอดออกไปสู่สาธารณชน เพราะสหรัฐเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ทฤษฎีถัดมา Cyber Hijack นอร์แมน เดวิส นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษโปแลนด์ เจ้าของหนังสือ Beneath Another Sky ให้สัมภาษณ์กับ The Sunday Times ว่า เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อาจถูกไฮแจ็คผ่านอินเทอร์เน็ตระยะไกล หลังพบช่องโหว่บางอย่างในระบบการบิน โดยหลังจากเครื่องบินถูกแฮ็กระบบ แฮกเกอร์ปริศนาได้เข้ามาควบคุมเครื่องบินแทน และเปลี่ยนเส้นทางไปยังสถานที่ลับแห่งหนึ่ง เหตุผลเพราะบนเครื่องบินนี้อาจจะมีบุคคลหรือวัตถุสิ่งของที่เป็นความลับ และมีความสำคัญกับรัฐบาลจีนผู้ไม่หวังดี บางคนจึงต้องการที่จะให้เครื่องบินลำนี้เดินทางไปถึงกรุงปักกิ่ง ทฤษฎีถัดมา ผู้โดยสารลึกลับ ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกันกับที่มีการยื่นฟ้องร้องคดีในสหรัฐในนามครอบครัวของหนึ่งผู้โดยสารที่สาบสูญไปกับเครื่องบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ แอนเดร มิล นักวิจัยอาสาสมัครบอกว่า ตามข้อมูลที่ได้รับยืนยันและเปิดเผยต่อสาธารณชนบนเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ วันที่หายไปมีผู้โดยสารและลูกเรือรวม สองร้อยสามสิบเก้า คน แต่เขากลับพบว่ารายชื่อผู้โดยสารอย่างเป็นทางการแท้จริงแล้วมีแค่ สองร้อยยี่สิบหก คน และลูกเรืออีก สิบสอง คน รวมเป็น สองร้อยสามสิบแปด คน ดังนั้นจึงมีบุคคลลึกลับอีกหนึ่งคน เดินทางไปพร้อมๆกับทุกคนด้วย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเป็นผู้ก่อการร้าย อย่างไรก็ตาม โฆษกทีมสืบสวนของมาเลเซีย ชี้แจงว่า นั่นเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน เนื่องจากจำนวนผู้โดยสารมีการเปลี่ยนแปลงจนวินาทีสุดท้ายก่อนเครื่องจะเทคออฟ ยืนยันว่าผู้โดยสารเดินทางไปกับ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ทฤษฎีผู้โดยสารลึกลับจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ ทฤษฎีถัดมา สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเอเชีย นี่เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโลกโซเชียล จากการคาดการณ์ว่าอาจมีสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่สอง ในมหาสมุทรอินเดียคล้ายๆกับการหายไปของเรือและเครื่องบินบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เกี่ยวกับสมมติฐานสุดลึกลับนี้บางคนรวมถึงรัฐมนตรีคนหนึ่งของมาเลเซีย อ้างเหตุผลถึงความเป็นไปได้ว่า จุดที่ เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ หายไปนั้น ตรงข้ามกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งพอดี แม้จะขัดแย้งกับรายงานของ The Sunday Times ที่ตรวจสอบพบว่าฝั่งตรงข้ามของโลกกับจุดที่เครื่องบินหายไปใกล้กับทะเล แคริบเบียนมากกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทฤษฎีสุดท้าย เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ โผล่บนดวงจันทร์ นี่อาจจะเป็นทฤษฎีหลุดโลกที่สุดแล้ว โดยสามสัปดาห์หลังจาก เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ หายไป Sunday Sport รายงานว่าพบเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด บนดวงจันทร์ ซึ่งคาดว่าถูกยานอวกาศลึกลับดูดเข้าไป ก่อนจะปล่อยทิ้งไว้ที่ดวงจันทร์ อย่างไรก็ตาม เปอร์เซ็นต์ความน่าเชื่อถือของทฤษฎีดังกล่าวแทบเป็นไปไม่ได้ หลังมีนักเขียนหลายคนออกมาชำแหละบทความดังกล่าวว่า เนื้อหาซ้ำกับสกรูปพบเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง สมัยสงครามโลกบนดวงจันทร์เมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนเป๊ะๆ ซึ่งสุดท้ายก็ไม่มีซากเครื่องบินบนดวงจันทร์จริงๆ และทั้งหมดนี้ก็เป็นทฤษฎีความน่าสนใจของการหายไปอย่างลึกลับของเที่ยวบิน เอ็ม เอส สามเจ็ดศูนย์ จากมาเลเซีย หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้กับช่องได้นำเสนอเรื่องราวไขปริศนาต่างๆนะครับ สวัสดีครับ